ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ DigiStation นะครับช่วงนี้เป็นช่วง
ครับผม ครูเทคครับผม
CoolTech ครับ เป็นไงบ้างคุณเพชร CoolTech
ครับผม
โอ้โห นี่ผมจะเล่าให้ฟังนะ
ครับ
CoolTech ที่เราคุยกันเรื่องของ Atlas
หุ่นยนต์ครับผม
อ่ะหุ่นยนต์ ล่าสุด Google ขายแล้ว
ขายแล้วใช่
นะครับเขาขายทิ้งบอสตันแล้วใช่ใช่
<laughs> บอกว่ามันไม่สร้างรายได้ ครับผม
นะครับอ่ะตอนนี้เป็นไงครับ แต่ว่าก็เป็นเทคโนโลยีที่น่าสนใจนะ
อ่า ใช่ครับผม
เรื่องของ robot เดี๋ยวก็จะมีเห็นบอกว่า Motorola กับ Amazon นะครับอาจจะซื้อไป
อ่าครับผม ครับผมก็ต้องรอดูกันต่อไป
นะครับ ครับว่าไงครับตอนนี้วันนี้ CoolTech ของเราครั้งนี้
ขอ ครูเทคผมครั้งนี้ก็คือจะขอเกาะกระแส
ครับ อืม
สตาร์ทอัพนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้กระแสสตาร์ทอัพของบ้านเรานี่ค่อนข้างแรงเหมือนกัน
โอ้โหช่วงนี้กำลังดังมาก ครับ ก็เนี่ย Cat Telecom ก็จัดงานนะเป็นหนึ่งในดรดนันก็ไปคุยด้วยมั้ง
ใช่ครับผมก็เพิ่งจัดงาน ใช่ครับผมแล้วก็มีกลุ่มสตาร์ทอัพแล้วก็
นะครับผม ครับ
ธนาคารมาให้คำปรึกษาเหมือนกัน
ใช่ครับผมยังไงวันนี้ฮะ
ก็คือ อันนี้ผมจะพูดถึงบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับที่เขามีไอเดียในการผลิตสินค้า
ครับ อืม
ออกมาอันนี้บริษัทที่ชื่อว่า Pin Collective
Pin Collective นะครับ
ใช่ครับผมถ้าหลายๆคนเคย จำได้เนี่ยนึกถึงพวกเข็มกลัด
ครับผม
ที่เราเป็นของที่ระลึกเวลาเราไปติดเสื้อเข็มกลัดที่เป็นโลหะครับ
อือหือ ฮะ
ก็คือเราก็จะได้แจกแล้วก็อาจจะเก็บบางคนก็เก็บสะสมเหมือนกัน
ครับ
ครับผมอันนี้บริษัท Pin Collective เนี่ยเขามีไอเดียหนึ่งในการสร้างเข็มกลัดแบบ
อืม
interactive ขึ้นมา
เข็มกลัดแบบ interactive เลยเหรอฮะโอ้โห
ใช่ครับผมเข็มกลัดตรงนี้เนี่ยก็จะมีจอภาพ
อ๋อไปเป็นกลมๆแล้วก็มี
ขนาดเล็ก ติดอยู่
แบบชื่ออะไรไปเลย
ใช่ครับผมถ้าเกิดเราใครเคยดู
นะครับโลโก้โลโก้
CoolTech ช่วงก่อนๆมันจะพวกรองเท้าที่มี
ครับรองเท้า
ลวดลายแอนิเมชันที่ฝังจอไว้กับรองเท้า
ใช่ใช่ ครับ
อันนี้ก็มาในแนวเดียวกัน
แต่ฝังไว้ในเข็มกลัดของเรา
ก็คือเราฝัง จอ LCD ขนาดเล็กเนี่ยไว้กับตัวเข็มกลัด
ครับ อ๋อ
ลองดูจากวิดีโอได้ครับจะเห็นว่าลักษณะของตัวเข็มกลัดก็คือไซส์ธรรมดานี่แหละ
ฮะ
ภายในก็จะมีวงจรอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็แบตเตอรี่
อืม เก๋ดีนะเนี่ย
ใช่ครับผม
ครับผม
ก็คือในตัวของตัวเข็มกลัดเนี่ยดูคนดูทั่วไปเนี่ยมันอาจจะเป็นไอเดียที่ค่อนข้างไม่มีอะไร
ครับ อืม
แต่ว่ากระแสตอบรับในโลกออนไลน์ครับก็คือ
ฮะ ดีไหมฮะ
Pin Collective เนี่ยเข้าไปเข้าโครงการของ Kickstarter
อ๋อนะครับ
ซึ่งเป็นโครงการระดมทุนในต่างประเทศ
อือหือ แจ๋วเลย
ก็คือที่ผ่านมา 10วันเนี่ยครับมีคนเขาสามารถระดมทุนได้
ครับ
เกือบ 90,000 เหรียญแล้ว
โอ้โหเยอะนะพูดถึงอะ
คิดเป็นเงินไทยนี่3 ล้านนะครับ
3 ล้านเลยเหรอครับ
ไม่ธรรมดา
อืม
ก็คือเฉลี่ยก็คือมีคนให้ทุนเขาเนี่ยวันละ 300,000 บาท
ครับผม
ครับผม
อือหือ
นี่ก็คือเป็นตัวอย่างที่ดีครับว่าถ้าเกิดเรามีไอเดียอะไรสร้างสรรค์เนี่ยครับ
ฮะ ครับ
หลายคนอาจจะมองว่าธรรมดาแต่เราลองสร้างสรรค์ผลิตตัว prototype ขึ้นมาตัวต้นแบบเนี่ย
ครับ อืม
เอาไปลองเสนอเผยแพร่บนเว็บไซต์หรือว่า
เผื่อจะได้ระดมทุน
ปัจจุบันเองประเทศธนาคารสถาบันการเงินหรือว่าโอเปอเรเตอร์ที่เรารู้จักกันดีหลายๆค่ายอย่าง
ครับ
CAT เองเนี่ยก็มีการ
ครับ
ส่งเสริมให้คนทำสตาร์ทอัพกัน
อืม
อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรูปแบบของสตาร์ทอัพ
ครับ
ซึ่งมันอาจจะต่อเนื่องมาจากโปรเจกต์ที่เราทำ ในช่วงจบจากมหาลัยก็จะได้
ที่เรียนอยู่ เป็นวิทยานิพนธ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ครับผมว่าตอนนี้นักศึกษาไม่ยุคใหม่ๆนี่มีโอกาสดีทีเดียว
มีโอกาสเยอะเลยนะครับ
ก็คือ ใครที่ทำโปรเจกต์สำหรับจบปริญญานิพนธ์วิทยานิพนธ์เนี่ยก็ไปสามารถเรียนรู้จากสตาร์ทอัพได้ว่าเผื่อต่อยอดไปทำเสร็จแล้วเนี่ยเอาตรงเนี้ยไปขึ้น
ครับ ทำเผื่อไปเลยดีกว่าเนาะ ครับ อ่า
Kickstarter หรือไปเข้าโครงการสตาร์ทอัพของทาง
อืม ครับ
ธนาคารต่างๆก็ได้เหมือนกัน
ก็ได้เหมือนกันนะครับเมืองนอกก็มี Kickstarter Indiegogo
ใช่
นะครับเป็นพวก crowdfunding ต่างๆนะครับที่
มากมาย ใช่ครับผมเราก็ไปสามารถเอาโปรเจกต์เนี้ยไปนำเสนอแล้วก็ถ้าผ่านเราก็สามารถระดมทุน
ฮะ ครับ
ได้อย่าง Pin Collective ก็จะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของสตาร์ทอัพยุคใหม่ที่เกิดขึ้นมา
อือหือ ที่น่าสนใจเลยทีเดียว
ใช่ครับผมน่าเป็นตัวอย่างที่ดีครับสำหรับเยาวชนหรือว่านักประดิษฐ์
นะครับ ครับ
คนไทย
ผมก็ว่าผมว่าจะทำมั่งนะอยากจะผลิตสบู่
ครับผม ครับผม ครับ
นะครับที่แบบว่าคือสบู่ที่ใช้อยู่เนี่ยมันฟองมันเยอะแล้วเวลาใช้ไปเรื่อยๆแล้วมันก็เหมือนกันไงอ่ะ
ครับ
มันหมดเร็วอ่ะนะครับว่าจะไปผลิตสบู่ไฮเทค
ครับ อ๋อก็ต้องลองดู
นะครับแล้วก็ไปเสนอสักหน่อยถ้าเกิดว่าใครให้ทุนก็จะลองพัฒนาสบู่ไฮเทค
ครับ ใช่ครับ จริงๆเรามีไอเดียแล้วเราไปคุยกับนักเรียนนักศึกษาหรืออาจารย์ในมหาวิทยาลัยก็ได้
น่าสนใจ นะ ครับ
สมมติว่าเราเป็น SME
อืม
เรามีโปรเจกต์คิดอย่างนั้นลักษณะนี้ขึ้นมาเราก็ไปคุยกับอาจารย์อย่างในมหาลัยว่าเออเราอยากเอาโปรเจกต์ตรงนี้เนี่ยไปทำเป็นโปรเจกต์สำหรับเด็กนักเรียน
ครับ อืม ครับ
คือให้ทุนเขาพัฒนาส่วนหนึ่งแล้วเมื่อจบแล้วก็มาค่อยมาร่วมมือกันทำธุรกิจตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน
ก็มีอย่างมีหลายอย่างนะมีที่สถาบันที่ผลิตไอตัวคล้ายๆเป็นแว่นน่ะ
ครับผม
เป็นแว่นสำหรับช่วยให้กับคนตาบอด
ครับ
นะครับ connect กับตัวสมาร์ทโฟน
ใช่ครับ
นะอันนั้นผมเคยเห็นทางต้องขอเอ่ยนามบริษัทสามารถเขาเป็นจัดโครงการเถ้าแก่น้อยอะไรสักอย่างนี่นะครับผมจำชื่อไม่ได้เต็มนักแต่ว่าเขาก็เอานักเรียนนักศึกษามาแล้วก็มาแข่งขันกันก็เสนอไอเดีย
ครับ อืมใช่ครับ อ่าใช่ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
คนที่ชนะเลิศก็อย่างที่ผมบอกคล้ายๆ NAVCOG อะ
ใช่
ของ IBM
ใช่ครับ
นะครับแต่ตัวนี้เขาก็ได้รางวัลไป
ใช่ครับ
เป็นรางวัลชนะเลิศนะครับอันดับที่1เลย
ใช่ครับ
ก็ได้ทุนการศึกษาได้ทุนการไปพัฒนาต่อผมว่าถ้าเกิดว่าองค์กรดีๆอย่าง
ใช่ครับ
n e c t e c h หรืออะไรก็แล้วแต่เข้ามา
ใช่ครับสถาบันภาครัฐต่างๆจริงๆภาครัฐต่างๆก็มีแนวนโยบายในการสนับสนุนธุรกิจกลุ่มสตาร์ทอัพเหมือนกัน
ครับ ครับผม
ก็ลองมาดูอันนี้ของ
ลองมาดู
Kickstarter ต่างๆหรือ
ครับ
ผลิตภัณฑ์ต่างๆในปัจจุบันเนี่ยลองดู
ตัวอย่างเมื่อครู่นี้ก็น่าสนใจ
ตัว Pin Collective
Pin Collective
เป็นดู product ที่ดูธรรมดาครับก็คือมีเข็มกลัดที่มีจอแล้วก็มีคล้ายๆ
นะครับ ครับ
App Store
ฮะ
สำหรับการสั่งซื้อลวดลายต่างๆมันก็จะมีอะไรที่เขาผูกย่อยเพื่อการหารายได้
ครับผม
ตัวเข็มกลัดนี้ก็อาจจะแจกฟรีไป
โอ้โห
ส่วนรายได้ที่เขาจะมาก็คือจากการขายลวดลาย
ใช่
จากถ้าคุณโป้ลองนึกถึงสมัยก่อนนะครับว่า
ครับผม
เรามีการแต่งหน้าจอโทรศัพท์มือถือสมัยก่อนจำได้ไหมครับสมัยที่เราใช้โนเกียจอขาวดำกัน
อืมครับใช่ ก็จะมีไปโหลด
ใช่
background
ใช่ขายกันทำขายกันผมว่ามันมาในแนวโน้มลักษณะนั้น
ประมาณนึง นะครับ ดีกว่า
ถ้าต่อไปมันมี
นะครับ
market สำหรับผลิตลวดลายสำหรับอุปกรณ์
อืม
smart device
ครับ
ทั้งในส่วนของรองเท้าต่างๆตัวลายสักดิจิตอลที่ผมเคยพูดถึง
อือหือ
มันก็เป็นอีกไอเดียหนึ่ง
ครับผม
ครับผม
ก็เป็นช่วง CoolTech ที่น่าสนใจที่มาอัปเดตกัน
ครับ
เดี๋ยววันนี้เรามีรีวิว
อ่าครับผม
นะครับเป็นที่เรารีวิวไว้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปดูรีวิวตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้น่าสนใจมากนะครับในช่วงรีวิวครับ
ใช่ครับผม ครับผม
ครับ ช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงรีวิว
ใช่ครับ
นะครับ หลังจากที่เราฟัง CoolTech แล้ว
ครับ
นะครับ ช่วงรีวิวนี้ต้องเรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยผมมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งมาแนะนำให้กับคุณเพชรและก็คุณผู้ชมได้รู้จักกัน
ครับ ครับผม ครับ ตัวนี้คืออะไรครับ
นะครับ นี่มองนี้เหมือนกล่องดิจิตอลไหมไม่ใช่นะครับ
ครับ
อันนี้คือตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็นชื่อเขาก็คือ Sophos Red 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 นะครับ
ครับ ครับ
เป็นอะไรมันคือ VPN Box นะครับ
อืม
VPN Box นะครับความหมายก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาเรา อยู่ที่สำนักงานใหญ่กับสาขาเนี่ยสำนักงานใหญ่ก็จะมี
ครับ
firewall
ครับ
นะครับถ้าสำนักงานสาขาแล้วเนี่ยก็ต้องมี firewall อีกตัวหนึ่ง
ครับ
ซึ่งแต่ละ firewall ก็ต้องมานั่งสร้างเขาเรียกว่ามาสร้างเชื่อม VPN กัน config อะไรกันวุ่นวายไปหมด
ช่องทางการเชื่อมต่อ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ต้องเสียเงินค่าตัวที่เป็น MA ของ firewall ในแต่ละสาขา
ครับ ครับ
นะครับทาง Sophos นะครับจึงออกตัวนี้มานะครับเป็นตัว
ครับ
VPN Box นั่นเอง ก็คือตัวนี้เนี่ยติดตั้งง่าย
ครับ
นะครับมันเป็นตัว VPN Box ไปวางไว้ปุ๊บคุณสามารถที่จะ
ครับ
sync ระหว่าง firewall ที่อยู่สำนักงานใหญ่
ครับ
กับตัวนี้ที่เป็น
ครับ
VPN Box นะครับมันก็จะ sync กัน
ครับ
sync ปุ๊บทำให้คุณสามารถที่จะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้อย่างมั่นใจ
อืมแล้วก็สามารถเข้าถึงทรัพยากรทางด้านบนระบบเครือข่ายของสำนักงานใหญ่
นะครับ ใช่ครับ
ผ่านช่องทางที่ปลอดภัยขึ้น
ปลอดภัยขึ้น
ครับผมแล้วก็ติดตั้งง่าย
โดยลดค่า config ต่างๆ ตัวนี้สามารถที่จะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังสามารถที่จะส่งพวก
อืม
log ข้อมูลต่างๆ ไปที่ข้างบนด้วย เราไม่ต้องซื้อ
อืม
อุปกรณ์หรือใช้ log เพิ่มเติมอะไรเลยอุปกรณ์ต่างๆนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ถ้าคุณผู้ชมเห็นดูที่พอร์ตนะฮะ ตัวนี้เนี่ยจะมีพอร์ต USB 2.0 นะครับ
ครับใช้สำหรับทำอะไรครับ
อันนี้เอาไว้ต่อพวก Air Card
อื
หมายความว่าถ้าเกิดเราไปอยู่ที่ไกลๆ
ม ก็คือใช้ 3G ได้เลย
3G ได้เลย
ไม่ต้อง ADSL ก็ได้
ถูกต้องนะครับ
อืม
ADSL ก็ถ้าสมมุติเป็น ADSL ปกติ
ครับ
ถ้าจะให้เสถียรต้องใช้ lead line แต่ตัวนี้รองรับที่เป็น
ครับ
ADSL ที่เป็นแบบว่า Home Use ก็ได้นะครับเราใช้
อืม
Home Use ก็ได้หรือถ้าเกิดไปอยู่ในสถานที่ที่ไกลจากนั้น
ครับ ครับ
เราสามารถที่จะใช้ตัว Air Card 3G
อืมก็คือเหมาะสำหรับออฟฟิศเคลื่อนที่
ถูกต้องเลย
หรือว่าถ้าผู้บริหารต้องการทำงานที่บ้านหรือไปต่างประเทศก็สามารถยกตัวนี้เนี่ย
นะครับ ครับ
ไปติดตั้งแล้วก็เชื่อมต่อเข้าสู่เครือข่ายของสำนักงานได้
ต้องบอกว่า throughput เขาก็มากนะถ้าเป็นตัวคือเขาจะมีอยู่
ครับ
2 รุ่น
ครับ
ตัวที่เป็น rate 15 rate 15 กับ
ครับ
rate 50 นะฮะก็คือตัวนี้เป็น
ครับ
rate 50 นะครับ ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับเป็น throughput maximum อยู่ที่ 360 เมกะบิตต่อวินาที
ครับผม
นะครับ ตัวนี้จะมีพอร์ต interface ที่เป็น USB 2 พอร์ตนะครับ
ครับ
มีตัวพอร์ต COM นะฮะ I/O
ครับ
พอร์ต แล้วก็มี PC in ที่อยู่ข้างในนะครับ
ครับ
แผงหน้าจอนะครับก็จะมีตัว LED
ครับ
นะครับให้นะครับตรงนี้
ก็เหมาะสำหรับธุรกิจที่มีสาขาจำนวนมาก
ใช่ครับ
แล้วก็ฝ่ายไอทีอาจจะมี ฝ่ายทีไม่มากนักก็คือใช้ตัวนี้คือไม่ต้องเสียไม่ต้องประหยัดเวลาในงานติดตั้ง
ใช่ครับ ครับผม ประหยัดเวลามากนะครับ control
แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายในการ MA
ถูกต้อง
การดูแลรักษาอุปกรณ์
control จากศูนย์กลาง
ครับผม
คือหมายความว่าสมมุติว่าวันนี้เนี่ยเราทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
ครับ
นะครับเชียงใหม่เนี่ย มีสาขาอยู่เชียงใหม่เชียงรายอะไรก็แล้วแต่แต่ไม่มีเจ้าหน้าที่ที
ครับ ครับ
นะครับคุณเนี่ยส่ง box นี้ไปให้เขา
ครับ
ขอให้เสียบให้ถูกต้องอ่ะเสียบรูพวกนี้ถูกต้อง
อืม ครับ
เดี๋ยว IT ที่อยู่สำนักงานใหญ่ config เอง
ก็ config ได้เลย
นะครับจะส่งค่าส่ง
ก็สะดวกเลย
นะครับ
ครับ
ง่ายนิดเดียวเราก็จัดการจาก centralized ได้เลยนะครับอันนี้ก็คือความง่ายในการ
ครับ
deploy เรื่องของ security เนี่ยหมดห่วงเลยเพราะเขาสร้าง
ครับ ครับ
tunnel ที่เป็น VPN ในตัวเลยไม่ต้องมานั่ง config ใหม่
ครับก็คือไปใช้ Security จากสำนักงานใหญ่ได้เลย
ใช่ครับผม
ครับ
อันนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน Product ที่ทาง Sophos นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยกำลังแรงกำลังดังมากนะครับสำหรับแบรนด์นี้เข้ามาพูดคุยกัน
ครับ ครับ
นะครับผมมาอัปเดตกันนะครับ ครับ เป็นไงบ้างฮะ
ครับ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้น่าสนใจทีเดียวนะครับ
น่าสนใจทีเดียวครับผม
ท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นตรงนี้ให้เป็นเว็บไซต์แล้วก็ที่อยู่
ทั้งเบอร์โทรแล้วก็เว็บไซต์ต่างๆสำหรับติดต่อ่
นะครับเพื อให้สามารถจะติดต่อได้นะครับ
ครับผม
เรียกได้ว่าก็ครบถ้วนเนาะ
ครับ
นะครับ วันนี้ก็มีข่าวสารมีCoolTech แล้วมีรีวิว
ใช่ครับ
นะครับ ยังไงก็โอกาสหน้านะครับ
ใช่ครับผมอย่าลืมติดตามพวกเรา
อย่างที่บอก ครับผม
ที่เก่าเวลาเดิมวันเสาร์2
ครับ
ทุ่ม
ก็ฝาก Subscribe ด้วยนะครับที่ YouTube เข้าไปนะครับ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวเราจะขึ้นให้นะครับรวมทั้งเรื่องของ
ครับ ครับผม
Facebook Fanpage ของเราก็มี
ใช่ครับผม
นะครับ ตอนนี้ก็เป็น Evo Max รวมทั้งของผมก็เป็น
eWorld Max ครับผม
Enterprise IT Pro
ใช่ครับ
นะครับ ก็ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ ฝากคลิกไลค์กันด้วย มีอะไรก็สามารถแนะนำติชมรายการกันได้
ใช่ครับ
นะครับ ผมแล้วก็คุณเพชรนะครับ พร้อมทีมงานขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ
ครับ
และกลับมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้า ครั้งนี้ก็สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ